ป้อมปืนจากเกมอื่นๆ จะดูเป็นของเล่นไปเลยเมื่อเทียบกับ Factorio และนี่คือ gun turret ป้อมปืนที่ basic ที่สุด คุณจะต้องเติมกระสุนให้มันตลอด กระสุนหมดเมื่อไหร่คุณตาย ป้อมเดียวเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงคุณอาจจะต้องมีสัก ห้าสิบ ป้อมใน สาม แนวรบ คุณไม่สามารถเดินไปเติมกระสุนเองได้ ไม่ต้องทำมาหากินพอดี ดังนั้นคุณจะต้องวางระบบสายพานการผลิตกระสุนปืน แล้วก็ป้อนกระสุนเหล่านั้นไปให้ป้อมปืนต่างๆ โดยอัตโนมัติ และนี่คือโรงงานของผม เดี๋ยวผมจะพามาชมสายพานการผลิตกระสุนกัน เริ่มจาก iron ore ตอนแรกคุณอาจจะขุดด้วยมือ แต่ตอนนี้ผมมีประมาณ ยี่สิบ แท่นขุดแล้ว จากนั้น iron ore กับถ่านหินลำเลียงผ่านสายพานมา จากนั้นจะมีแขนกลคอยหยิบเข้าเตาหลอม หลอมจนได้ อะไรวะเนี่ย iron plate จากนั้น iron plate บางส่วนจะถูกนำไปผลิตเป็นเฟือง บางส่วนนำไปผลิตเป็นเหล็กกล้า แต่สำหรับการผลิตกระสุนปืน จะใช้สายพานเส้นนี้ลำเลียงมา จนมาถึง Assembling Machine สอง ตัวนี้ ซึ่งตั้งค่าไว้ให้ผลิตกระสุนปืน มีแขนกลคอยหยิบเข้า จากนั้นแขนกลสีแดงจะหยิบออกมาวางตรงนี้ และจากสายพานอันนี้จะมีแขนกลหยิบไปป้อนให้ปืนแต่ละกระบอก ซึ่งสายพานอันนี้เป็นสายพานที่ยาวมาก คอยลำเลียงกระสุนปืนไปส่งป้อมปืนประมาณ ยี่สิบ กระบอกในฝั่งตะวันตก ส่วนฝั่งตะวันออกจะใช้สายพานอีกเส้นหนึ่งลำเลียงแผ่นเหล็กไปป้อนโรงงานผลิตกระสุนที่แนวหน้าเลย และทั้งหมดนี้แค่ระบบผลิตกระสุนเท่านั้น ซึ่งเป็นส่วนเล็กน้อยมากของเกม Factorio ยังมีในส่วนของการผลิตไฟฟ้า การจัดการพลังงานอื่นๆ การขุดแร่อื่นๆ การผลิตชิป หุ่นยนต์ ปืนใหญ่หรือนิวเคลียร์อีกมากมาย และนี่คือคอนเทนต์แรกจากเกม Factorio ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ ผมจะได้ทำออกมาอีก สวัสดีครับ